อัปเดต อัปเดต กูเรื่องราวเฮามีเรื่องเล่ากูกูเจ้า ข่าวข่าวตีไหนไผเหี้ยอะหยังอู้ม่วนถูกใจตั๋วแน่นอน ภาคเหนือ
กลับเข้าสู่รายการเจ้านี้ที่ภาคเหนือนะครับช่วงอู้จ๋าวันนี้อย่างที่พี่เก๋บอกช่วงที่แล้วนะครับเราจะมาอู้เรื่องของอสสอสมกันนะครับว่ามีการยะการอย่างใดพ่องแล้วก็มีเรื่องของเขาเรียกว่าอย่างนะค่าอย่างนะ
เจ้า ค่าป่วยการ
ค่าป่วยการนะครับอาร์ตี้เพิ่มขึ้น
เจ้าซึ่งเป็นที่เพิ่มขึ้นจากรัฐบาลหันแล้วว่าอสมเนี่ยเปิ้นยากการกันนักนะเจ้า
ครับ
แล้วที่สำคัญคือในช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยต้องฮ้องได้ว่าอสมนี่คือกลไกสำคัญเลยทีเดียว
เป็นพระเอกเลย
แม่นเจ้าตี้เนี่ยคือไทยเฮานะจะผ่านพ้นวิกฤตไปได้เพราะว่าเปิ้นลงไปถึงชุมชน
นะครับ
ลงไปถึงประตูบ้าน ไปดูแลสุขภาพร่างกายตัวนะเจ้า
ครับ
จะได้ติดตามกัน แล้ววันที่สามมีนาคมนี้ก็จะเป็นวันอาสาสมัครสาธารณสุขแห่งชาติตย
อืม
นั่นก็หมายความว่าอสมมีความสำคัญขนาดเลยนะเจ้าวันนี้เจอสองท่านมาอู้จากันนะเจ้า
แน่นอนนะครับ
ท่านแรกเจ้า คุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีนะเจ้าต่างโซเชียลมีเดียเนี่ยโอ้เปิ่นฮอตฮิตนะเจ้ากำนันโหนงนะเจ้าวีรชัยชัยมงคล ประธานอสมตำบลป่าแดดและก็เป็นนายกสมาคมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอเมืองเชียงใหม่นะเจ้าแหมท่านหนึ่งเจ้าคุณพิมุกพงษ์พับพลาทองนะเจ้า ประธานอสมอำเภอเมืองและแพทย์ประจำตำบลสุเทพนะเจ้าสวัสดีเจา
ครับสวัสดีทั้งสองท่านค้รับ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นคงต้องเรียนถามถึงสองท่านนะเจ้าถ้าดูจากเนี้ยตึงสองท่านนั้นก็ทำงานอันนี้ก็เป็นกำนันตัว
ครับผม อืม
ครับ
ท่านนี้ก็เป็นหมอประจำ
แพทย์ประจำตำบล
ตำบลตัวนะ
ครับ
ครับ
เจ้าเป็นจะได้มาจะได้ถึงได้มีแรงบันดาลใจให้เราได้เป็นอสมเจ้าถามกำนันโหนงก่อนเจ้า
ครับ จริงๆเนี่ยถ้าถ้าเราจะเห็นภาพรวมเนี่ยครับ ถ้าอสมน่าจะเป็นแม่ยิงเนาะ
ครับส่วนใหญ่
แน
<laughs> จะเป็น
ทหารนะ
่นเจ้า
แม่ยิง
ส่วนใหญ่ที่หันเนี่ยเป็นไม่ยิง
เออจะ
เจ้า
นักกว่า
เป็นแม่ยิง จริง ๆ แล้วสมาชิกเราก็เป็นแม่ยิงนักโดยส่วนใหญ่นะครับ
ครับ
แต่ทีนี้ทางด้านนี้ก็อย่างผมเนี่ยผมได้มีโอกาสตั้งแต่ เปิ้ลห้อยอย่างอีป่อยแม่เนาะ
เจ้า
ตั้งแต่รุ่นเริ่มเดิมที่เคยเป็น เพราะอสมเริ่มตั้งแต่ปีสองศูนย์แล้วนะ
ครับ
สองพันห้าร้อยสาวเนาะเจ้า
ครับสี่สิบกว่าปีเนาะอายุหนักกว่าผมไปผมจะ
เจ้า
ครับ
เดผมจะมาเกิดได้นะครับนะ
อ๋ออสมมีก่อนกำนันนงเกิดแห่งซ้ำนะเจ้า
แม่นะ ตั้งแต่ปีสองศูนย์ละนะครับ
ครับ
เจ้า
อันนี้ก็เลยพอเรามาเป็นผู้นำชุมชนอย่างเงี้ยนะครับ มันก็ต้องทำงานร่วมกัน
ครับ
พอทำงานร่วมกันมันก็เลย ได้เปลี่ยนโดยปริยาย เพราะก่อนหน้านั้น
อ
อืมื
มันจะมีค่าตอบแทนขนาดนี้หรอก
ืม
ครับ
เจ้า
นะครับมันจะมีครับ
ก็คือเป็นจิตอาสามาเนี่ยเนาะอืมครับ
อ่าแม่แม่แม่ใครครับเป็นก็เป็น
เพราะชื่อว่าอาสาสมัคร
ครับ
แม่
แม่นครับ
ก็คือจิตอาสาเข้ามาช่วยเนี่ยการ
แม่น แม่นครับ
เจ้า อันนั้นก็คือสืบจากพ่อแม่เขาก็เลยใครอยากทำประโยชน์ให้กับชุมชนพ่อง
แม่นแม่นครับก็สืบจากพี่น้องชุมชนในชุมบ้านนะเนาะ
ครับ
เจ้า
เพราะมันแต่ก่อนอย่างที่ผมย้ำนะครับว่ามันมีค่าตอบแทนหรอใครค่าสมัครก็มาสมัครเนี่ยอืมครับ
เจ้า อืม เจ้า แล้วตัง
แล้วคุณหมอล่ะครับ
ครับของผมอะครับ
ครับ
ก็เริ่มแรกที่ที่เข้ามาเป็นอสมเนี่ยปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ้ยสี่สิบสี่
อืม
นะครับ
เจ้า
ครับ
ที่บ้านเนี่ยพอดี แต่ก่อนเนี่ยเป็นห้องสถานีอนามัยเนาะ
อ๋
มาใจรพสต
แม่น
อยู่หน้าบ้าน
อเจ้า
ครับ
อนามัย
ครับเป็นห้อง
นี่
เอออนามัยเจ้าสถานีอนามัยเนาะ
อนามัยสถานีอนามัย แล้วหมอสถานีอนามัยเนี่ย เปิดก็มาขอ
เจ้า
เนื่องจากณตอนนั้นเนี่ยเอ่อทาง เอ่อชมรมอสมเนี่ย เปิ้นบ่สามารถที่จะทำเอกสารพิมพ์งานอะไรอย่าง นะครับซึ่งผมมีงานประจำอยู่แล้ว ทางหมอเปิ้นก็มาขอว่าขอมาช่วย งานอสมตัวเองในเรื่องเอกสารซึ่งผมก็ทำงานประจำอยู่
ครับ
นะครับก็เริ่มช่วยมาทำด้านเอกสารพิมพ์รายงานพิมพ์อย่างเปิ้น จนปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดพ่อผมล้มป่วย
อืม
เจ้า
เป็นโรคหลอดเลือดในสมองคือนอนติดเตียง นะครับก็เลยตัดสินใจลาออกจากที่ทำงาน
อื
ครับ
เข้ามาดูแลพ่อที่บ้านแล้วก็เลยทำอสมเต็มตัว
ม เจ้า
เข้ามา
อืม
ช่วยเหลืออสมจน จากเป็นอสมหมู่บ้าน
ครับ
ก็มาเป็นประธานหมู่บ้านมาเป็นประธานตำบลแล้วมาเป็นประธานอำเภอ
อืม
อืมเจ้า
ก็คือทำงานต่อเนื่องมาตลอด
ก็คือเนี้ยมาตลอดตั้งแต่
เจ้า
ครับผม
ปีสี่
สี่สี่ครับ
สี่สี่แล้วนะเจ้า
สี่สี่โอ้โหนี่ก็เกินเก้าปีแล้ว
จนถึงกู้วันนี้อย่างที่อำเภอเมืองเจียงใหม่ของเฮานี่มีอสมอยู่สักกี่คนเจ้า
นะครับ
ตอนนี้ของเฮาทั้งอำเภอครับ
ประมาณก็ได้เจ้า เจ้าทั้งอำเภอ
ครับ
มีอสมอยู่
เลยเจ้า
หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าคน
ก็มานักนะ
อืม
ปันเสือกว่าคน
พันสี่ร้อยกว่าคน
บรวมเทศบาลนครนะครับ
อืมอ๋อเฉพาะอำเภอ
อ๋อก็คือเฉพาะในอำเภอเมืองตี้บ่มี
เก้าตำบลข้างนอก
เมือง ครับ
อ
ถ้าเทศบาลนครืมีแห่งประมาณ
ม
หนึ่งพันสามร้อย ปลาย
อืม
เจ้า
ประมาณทั้งอำเภอก็ยังมีสามพัน สามพันกว่าคน
ประมาณสามพันปลาย
ต่อประชากรนี่อย่างที่อสมปันกว่าเนี่ยมีประชากรอยู่สักแต่ใดเจ้า เปิ้นเปิ้นดูสัดส่วนอะไรอย่างถึงมีกำหนดเป็นจำนวนอสมขึ้นมาเจ้า
ถ้าถามว่าตามสัดส่วนแล้วเนี่ยครับ การที่อสมจะทำงานเนี่ยอสมต้องมีเขตรับผิดชอบ
ครับ
เจ้า
คืออสมคนหนึ่งเนี่ยจะต้องมีครัวเรือนอย่างน้อยสิบครัวเรือนขึ้นไป
อืม
อ๋อ
สิบถึงสิบห้าครัวเรือนแต่
ครับ
เจ้า
ถ้าถามว่าสัดส่วนในของอำเภอเมืองเฮา นะครับ สัดส่วนจริงๆอสมคนหนึ่งอ่ะ จะต้องดูแลห้าสิบหลังคาเรือน
โอ
ณปัจจุบัน
โอ้ห้นึ่งหนึ่งต่อห้าสิบเลยครับ
ณปัจจุบันนะครับ
เจ้า
เพราะว่าหมอเฮามันเป็นชุมชนแน่นอนอำเภอเมือง
ครับ
เจ้า
อืม
แต่อสม ของเฮามีแค่ สามพัน คนเนี่ย
ครับ
โอ้ก็ถือว่า
โอ้
น้อย
น้อยครับ
นะเจ้า เพราะว่าหนึ่งครัวเรือนเนี่ยบางครอบครัวนี่มีเป็นห้าหกคนไง
อืมสามคน
แม่น
ถ้าเป็นคนนี่ก็คือนักกว่าห้านแหมอ่ะ
สี่คน แม่นก็คือ
อืม
นะเจ้า
คูณเข้าไปประมาณคูณสามเข้าไป
เจ้า เจ้า
ใช่ครับ
นะครับ
อย่างที่ป่าแดดนี่นะเจ้า
อืม
มีอสมอยู่นักกับเจ้า
คือตำบลป่าแดดนี้เราแบ่งเป็นสองส่วนนะ <coughs> ส่วนหนึ่งก็คือว่าห้าห้าเขตนอกเทศบาลมีร้อยเจ็ดสิบ
ครับ
นะครับห้าเขตในป่าป้าไทยเอาบ้านนี้นะอันนี้นี่เขตเทศบาลนครทำห้าสิบนะครับก็เหมือนสัดส่วนนะครับที่วางไว้คือกรอบเป็นวางไว้สิบห้าถึงยี่สิบต่อหนึ่งคนเนาะ
เจ้า เจ้า อื
อืม
แต่ณวันนี้มันยังไม่ได้เพิ่มอัตราแต่ประชากรมันเพิ่มขึ้นมันก็เลยอยู่เหมือนที่ไอ้เป็นบอกเป็นห้าสิบครัวเรือนต่อหนึ่งคนไปเหี่ย
ม เจ้า เจ้า
ครับ
เจ้าการเป็นอสมนี่เป็นแล้วเป็นตลอดชีวิตกับเจ้าหรืออย่างใดเจ้า
ครับ เป็นตลอด
แต่ต้องมีการพิจารณาก่อนหรือต้องมีการ
<laughs> เป็นตลอด
อืม
โหวตของพี่น้องก่อน
จะมีการเอ่อเปลี่ยนกันก่อนหรือว่ามีการเอ่ออย่างในเขาเรียกว่าระดับ
หลังๆมานี่เราภาครัฐเพื่อก็ใช้ในในเวทีชาวบ้าน
ครับ
นะครับเมื่อก่อนนี่ใครก็เมื่อก่อนนี่เกิดใช้เวทีชาวบ้านนั่นแหละผู้หลวงก็ประกาศเนาะใคร
เจ้า
อืม
เข้าเป็นอสมก็มาสมัครกันมาเออแต่ประเดี๋ยวนี้ก็ใช้เวทีชาวบ้านเหมือนกันก็โหวตความเหมาะสมแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านก็ไปผู้เซ็นรับรอง
เขามาสมัครเนี่ย ครับ
สมัครไปก่อนแต่มันยังสมัครไปก่อนแต่ยังเหมือนเหมือนข้าราชการนะมันยังไม่ได้บรรจุเดี๋ยว
อืม
อืม
รอโควต้าก่อน
อ๋อ
อ๋อ
อ่ารอโควต้าครับ
เพราะว่ามีอสมเดิมที่เป็นอยู่
อ่าฮะ ครับ
ครับ
การสิ้นสุดการเป็นอสมนี่กรณีไหนเจ้า
กับประเด็นนี้หนึ่งเป็นลาออกคนเดียว
ครับ
เจ้า
เนาะสองกับ เพิ่นเขาว่าลางานบ่ทำ
อ๋
<laughs> รายงาน
ยังไง
อคือเหมือนแยกการ
บ่ทำ
บรรยากาศกะ <laughs> อ๋อ
เหมือนยาการเออกำเมืองเนาะเหมือนยาการก็
ครับ
เจ้า
โดนปลดปริยาย
อืม
แล้วก็สามก็คือเสียชีวิตนั่นเอง
เจ้า
ครับ
อืม
แต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือเป็นอาสาไง เปิ้นเข้ามาช่วยเป็นอาสา
อืม ใช้คำว่าอาสามาช่วยนะครับ
เจ้า
ในแต่ละชุมชนที่ว่ามีการมีคนดูแลหลายครัวเรือนต่อครัวเรือนเนี่ยมันมีมันมีวิธีการอย่างไรที่เวลาเข้าไปหาหรือว่ามีการอู้อย่างไรครับหรือว่าแบบมันสนิทกันก่อนหรือว่าอย่างไร
จริงๆนี่ที่เป็นเฮ้อเป็นชุมชนก็เพราะว่าความสนิทอะเนาะ
ครับ
อ่าความสนิทแต่ก่อนนี่เรามองเป็น
ใกล้ชิดสนิทสนม
อืม
เออแต่ก่อนนี่เรามองเป็นปอกเนาะบ้านเราเนาะเป็นห้องปอกเนาะ
เจ้าเป็นปอกเนาะ
ปอกหั่นปอกนี่ก็จะฮู้กันอย่างเงี้ยอย่างบัดนี้นี่มันมีภาพรวมของบ้านจัดสรรขึ้นมาเรา
เจ้า
อืม
เจ้า
ก็เอาคนที่เป็นอสมในกรรมการในหมู่บ้านบ้านจัดสรรเออ
ผมว่าจัดสรรอืม
ดูกันเป็นซอยๆนะกะอ่าเพิ่นก็จะอู้กันฮู้กันรู้เรื่อง
อืม เจ้า
ครับประมาณนั้น
เจ้า แล้วหน้าที่ของอสม มีอะไรอย่างพ่อง
โอ้ฟังดูอสมนะฟังดูเป็นด้านสาธารณสุข
เพราะว่า
มันนักนัก
อะ
เพราะว่า
ขนาดหรือเปล่า
เพราะว่าอันซ้ำคนซ้ำคนเขาได้ยินเสียงตอบมาไงบอกว่าเนี่ยอะหยังกันอสมหมาเนี่ยหยังแอะแล้วแต่แต่เขาเนี่ยหยังอยาก
อืม อ๋อ
อืม
จะถามจากคนที่เนี่ยกันแต่แต่นะเจ้าว่าเนี่ยหยังพ่องเจ้า
เออจะได้หันภาพชัดๆครับ
โอ้ยพูดถึงว่าอสมนี่หามุมมองหนึ่งถ้าถ้าลงไปเปลี่ยนก็จะเข้าใจว่าจริงๆแล้วด้านสาธารณสุขก็ส่วนหนึ่งแล้วนะ
ครับ
เจ้า
โรคภัยไข้เจ็บก็เข้ามาอยู่ตลอดเวลาอย่างงานงานงานหลักๆเขาทั้งปีเนี่ย หมอกควันนี่แน่นอนอยู่ละ
อืม
เพราะว่าภาคเหนือเขามีเรื่องหมอกควันเนาะ
อ๋อ
ครับ
เจ้า
ลูกน้ำยุงลายไข้หวัดใหญ่
เจ้า
อ่าไอ้สุนัขบ้า
พิษสุนัขบ้าอืม
อ่า
อืม
แล้วอสมเนี่ยก็ทำงานร่วมกับกระทรวงอื่นแหม
ครับ
มันจะเฉพาะสาธารณสุขกับเจ้า
ใช่ครับเปิ้นก็อาศัยอสมเขาในเรื่องเช่นเก็บจปฐ
เจ้า
อืมกิน
อ่า
อื
จบหออืม
ก็อาศัยอาศัยอสมเนี่ยใช่ไหมครับในเรื่องของยาเสพติด
ม เจ้า
อืมครับ
นะที่จะเข้ามาบัดนี้มาเพิ่มขึ้นแล้วนะ
มีภาระเพิ่มเข้า
งานนั้น
มี
มา
เอ่อ
มีภารกิจเพิ่มเติม
แล้วที่สำคัญสังคมผู้สูงอายุ
อ่า แม่นครับอ่าอูถูกเพิ่มขึ้นมาหาเหมาะได้มา
อืม
นั่น
พอปล่อยหาเหมาะเนี่ยครับ
เจ้า
แล้วก็ด้านอื่นๆแหมที่ช่วยในภาพชุมชนก็คือว่าไปบอกในเรื่องของน้ำท่วมเนอร์เงี้ยเนาะไปเรื่องของการไปบอกบุญบอกอย่างสัพพะเขาเพราะว่าอาศัยว่าอสมเป็นดูหนึ่งคนต่อห้าสิบหลังคาเรือนเพื่อจะ
ครับ
เจ้า
เพื่อจะมีความผูกพันกว่า
เนี่ยอสมเนี่ยใกล้ชิดที่สุดละ
อ่าที่สุดละ
มีเป็นทั้งงานราษฎร์งานหลวงนี่เหรอมีหมดทุกอย่างเออ
เกษตรก็ห้องอายังก็ห้องห้องหมดอะห้องอสมเป็นหลักแล้วนะก็คือถ้าเป็นในชุมชนก็มันห้องสุมาครับสุมาเตอะเขาเนี่ยคือกรรมเตอะเนาะจริงๆมันก็นอกเรื่องงานเปิ้นนะ
ครับ อืมแต่ว่ามันด้วยความที่ยะ
เจ้า
อืม
การตัวกันนักนี่เหรอครับหรือว่าอยู่ใกล้ชิดชุมชนมากๆก็จะสามารถเข้าถึงพี่น้องประชาชนได้นัก
แม่นละก็อาอาศัยว่า
อืม
บรรกำเมืองวัดห้องสุมาช่วยเนาะแต่ภาพรวมที่ตึงอื่นก็คงจะเหมือนกัน
ครับ
เจ้า
ทั่วประเทศนะครับเพราะว่าเราต้องทำงานร่วมกับท้องที่ท้องถิ่นด้วยเนาะเทศบาลด้วย
เจ้าเรียนถามทางด้านอันท่านประธานอสมอำเภอเมืองเจ้า
อืม
การทำงานร่วมกับหมู่หมอหมู่พยาบาลในเรื่องของสาธารณสุขเนี่ยเจ้า อสมต้องเนี่ยอย่างพ่องเจ้า
ครับก็ อย่างอสมจริงน่ะ เขาขึ้นตรงกับกระทรวงสาธารณสุขเนาะ
ครับ
เจ้า
แต่เขาก็จะขึ้นกับสาธารณสุขอำเภอ
อืม
นะครับแต่ถามว่าในพื้นที่จริงๆเนี่ยมันก็จะมีองค์กรหน่วยงานคือรพสตโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพเทศบาลตั้งเครือข่ายชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับและองค์กรต่างๆที่เพิ่นมาเข้ามาทำเกี่ยวกับเรื่องงานสุขภาพของภาคประชาชนยิ่งยิ่งยิ่งผมอยู่ตำบลสุเทพเนี่ย ใกล้มชเนาะ
ครับ
โอ้โหคนหนัก
ใกล้มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ทุก ทั้งเภสัชทันตะ คือถ้าเปิ้นมีงานที่จะเรื่องไปดูผู้สูงอายุเรื่องดูฟันเนาะ
ดูเขี้ยวเนาะ
ครับ
อ่าแม้แต่เภสัชจะไปดูอาหารต้องไปหยอดตรวจสารพิษตรวจอะไรอย่างเจาะไปนิ้วหาสารพิษมาตั้งอสมหมดเลย
อืม ครับ อืม
อ
เข้าไปหาใน
ก็คือเป็นหน่วย
ืม
พื้นที่
ประสานช่วยประสานสิบทิศเลย
ไปเอากลุ่มเป้าหมายอะครับ
อืม
เจ้า
เปิ้นบอกว่าเอาสมมติจะเอาผู้สูงอายุห้าสิบคนเนาะมาตรวจเรื่องฟันเรื่องช่องปากอย่างเขาก็ต้องไปเสาะไปเอามาเกณฑ์เปิ้นมา
ครับ
อื
กลุ่มเป้าหมายอะครับ
ม
มา
มาเปิ้น
ครับ อืม
เจ้า
แต่มันผลดีก็คือตกที่เจ้าบ้านเจ้า
อืมเขา
เจ้า
บ้านได้รับ
เขาก็ได้รับการดูแลสุขภาพไปตัวอีกมึงครับ
คือเป็น
แม่นครับ
อืม
ขั้นพื้นฐานแต่แต่นะ เ
อืม
ครับ
พราะเหล่านี้เนี่ยหมอพยาบาลเนี่ยเข้ามาถึง แต่ว่าถ้าเกิดมีเป็นอสมเนี่ยเข้าถึง
แม่น อืม
ความไว้ใจ
นะเจ้า
บาง
ความไว้วางใจ
บาง
ครับแม่นครับ
เพราะเป็นคนหมู่เดียวกันอยู่ด้วย
แม่นครับบาง
แม่นครับ
กันเนี่ยนะ
บางเตื้อหมอไปหาเนี่ยก็บ่ค่อยเชื่อหมอนะต้องฮื้อ
แม่น
อืม
นี่หมู่อสมไปอู้อู้
มัน
เปิ้นเปิ้นฮ้องเฮาเป็นหมอก็ซ้ำคนฮ้องเฮาเป็นหมอเนาะ
แม่นครับ
อืม
เจ้า
อสมนี่เป็นห้องหมอคนที่หนึ่ง
นี่นะครับหมอคนที่หนึ่งเลย
หมอคนที่หนึ่งเนาะอสมนี่นะ
ครับผม
แล้วหมอคนที่สองแล้วเจ้า
นั่นฮะ
หมอคนที่สองคือหมู่ตังรพสตโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ
ครับ อืม
แถมระดับหนึ่ง
หมอคนที่สามคือหมอที่โรงพยาบาล
อืม
อันนี้หมอคนที่หนึ่งใกล้ชิดที่สุด
เขาเป็นด้านหน้า
อืม
เป็นด่านหน้าเลย
ครับ
แม่นครับ
ลองอยากจะให้ได้เล่าถึงช่วงโควิดสักหน่อยเจ้า อสมนี่เต้าที่เฮาหันเป็นข่าวตั้งโซเชียลพวกนี้นะ
เป็นอย่างไรพ้อง โอ้โห
โอ้ซ้ำเตือนนี่ไปฮ้องไปขอร้องเองนะเจ้า
แม่น
ลองเล่าประสบการณ์ช่วงโควิดให้ได้ฟังหน่อยเจ้าเฮาแยกกันอย่างจะได้กันพ่องเจ้า
ประสบประสบการณ์ที่เจอกับตัวจริงๆเนาะ
เจ้า
ครับ
เคสแรกของเชียงใหม่
อี
ที่วอร์มอัพ
โอ้
อ๋อ
เดี๋ยวก่อนอู้หันมาได้
ครับ
โอ้
มันจะเสียหายก่อนเอามาเป็นอย่างสถานบันเทิง
บัดดีบัดดีบัดดี <laughs> นะครับ
ครับ
แห่งหนึ่ง
ครับแห่ง
อ่า
ย่าน
หนึ่งแห่งหนึ่งนะครับ
ย่านนิมมานเหมินอ่ะ
ครับ
ก็
เจ้า
เปิ้นเป็นพนักงานเสิร์ฟ
ครับ
เจ้า
ติดเชื้อมาแล้วก็อยู่ที่หอพัก
อืม
เจ้า
ซึ่งเป็นคนเป็นห้องแฝงประชากรแฝงเนาะ
อ๋
อ๋อ
ไม่ใช่คนในพื้นที่
อ
ครับ
และอสมหมู่บ้านน่ะก็เป็นแม่ยิง
อืม
ประธานประธานมาพอกำเตอะ
อืม
เจ้ากัว
อ๋อ
เจ้า
นะครับด้วยความที่เราเป็นประธานตัวเองก็ไปเป็นคนแรกเลย
เจ้า
อืม
อ่ะคนนั้นก็ยืนอยู่ประตูบ้าน
เจ้า
ด้วยความที่เขายังไม่รู้เลยว่าโควิดเนี่ย
คือไอ้อย่างเออมันมันเป็นอย่างไรบ้าง
ความรุนแรงมันจะขนาดไหนเจ้ามันยังบอก
แม่น
เออ
อันนั้นคือต้องรู้ว่าความรู้เลยเรื่องนี้มันมีน้อยขนาดแต่เขา
ไม่รู้เลย
ครับ
กลัว
แม่นความรู้มาทีหลัง
แต่ความกลัวมันหนัก
อัน อันนั้นคือหลาย
โลกมันมาก่อน
เจ้าเจ้า
ปีแล้วนะ สองสามปีแล้วนะอืม
ครับ ก็เข้าไปไปควบคุมก็ต้องประสาน
ครับ
ประสานตั้งรพตตตั้งเอ่ออำเภอตั้งอย่างว่าเขามีกลุ่มผู้ป่วยอยู่ตรงนี้เนี่ยต้องต้องไปเฝ้าอ่ะ
เจ้า
ยืนเฝ้าเบิ่นเหมือนมันไปไหน
เจ้า
อืม
จนกว่ารถโรงพยาบาลตัวจะมาเพราะกว่าเพื่อนจะมาฮับไปแหมแล้ว
ครับ
เจ้า
เราก็ต้องไปควบคุมในในหอพักที่เพื่อนอยู่แหม
เจ้า
อืม
ต้องไปห้องมาตรวจหมดต้องไปพ่นยาต้องไปนี่หมด
อันนี้คือเคสอันนี้คือเคสตัวอย่าง
อัน อันนี้คือคนแรกของเจียงใหม่
จะหันได้ถึง เจ้าที่ได้เห็นได้การทำงานว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยมามีภัยละก็ต้องประธานอสม
อืม
อสมเนี่ยเขาไปช่วยนะเจ้า
อืม
ครับ
นะครับ
ทีนี้ล่าสุดเจ้ามติครมนะเจ้าเปิ้นได้อนุมัติงบประมาณในปีหกเจ็ดต้องปีหน้านะเจ้าที่จะเพิ่มก้าป่วยการให้กับอสมอสสทั่วประเทศ
ครับ
ล้านประมาณล้านเจ็ดหมื่นกว่าคนเนี่ยนะเจ้าความเห็นของอสมถึงสองท่านคิดว่าการเพิ่มเต้นเนี่ยจากปันเป็นสองปันมันครอบคลุมหรือยัง กับภาระหน้าที่ที่เราทำ
ถ้า ถ้าอู้ว่าค่าป่วยการจากพันมาเป็นสองพันนี่เนาะ
เจ้า
ครับ
ถามว่าแต่ก่อนยังที่กำนันนงอู้ว่าบะหมี่
มามีเขาก็ยะละ
บะหมี่บะหมี่ค่าป่วยการ
เจ้า
ค่าป่วยการเพิ่งมาบักกี่ปีนะครับแต่ถามว่าถ้าอ้วงานของอสมน่ะเกิดแก่เจ็บตาย
ครอบคลุมหมดนะ
อสมทั้งนั้น
ครับ
เจ้า
ตั้งแต่ตั้งครรภ์เนาะต้องต้องมาจนคลอดอสมก็ต้องไปดูแลต้องส่งรายงานในกลุ่มเป้าหมายตัวเองในเขตรับผิดชอบนะครับถามว่าบางทีกลางคืนยังต้องไปออกตรวจร่วมกับฝ่ายปกครองแห่ง
อ
ครับ
กรณีร้านค้าที่ร้องเรียนมาสกปรกอะไรอย่างอสมก็ต้องไปถามว่าเงินสองพันมีค่าไหมก็มันก็มีค่านะครับเพราะว่าทุกคนต้องมีค่าใช้จ่ายเนาะ
ืม เจ้า
ครับ
เจ้า
ตื่นเช้ามาก็ต้องมีรายจ่ายแต่ถามว่าส่วนหนึ่งในส่วนของอสมทั้งประเทศเนี่ยของเรามีทำเรื่องฌาปนกิจสงเคราะห์อสม
อืม
อ๋อ
แห่งประเทศไทย
เจ้า
นะครับซึ่งจะเป็นองค์กรเดียวที่ที่ตอนเนี้ยมีเข้าเป็นสมาชิกล้านกว่าคนตายได้ห้าแสนปลาย
อืม ครับ
เจ้า
เงินมาจากไหนเงินที่เพิ่นหักรายเดือนก็หักจากค่าป่วยการ
อ๋
อสม
อืมก็คือหักจากค่าบริการอยู่แล้วนะครับ
อ คือแต่เดิม
ครับ
อืม
ปันหนึ่งไปจะได้เต็มปันหรอกเพราะว่าต้อง
อืมก็คือหักค่า
แม่น
หักค่าฌาปนกิจตัวเจ้า
ฌาปนกิจ
สวัสดิการ
ค่า
ครับ
สำคัญกว่า
สวัสดิการเนาะเจ้า
ที่อสมนะครับถ้าเป็นอสมของของเราเนี่ยครับสวัสดิการถ้าเป็นโรงพยาบาลของรัฐอสมนอนห้องพิเศษ
ครับ
อืมเจ้า
นะครับ ถ้าเป็นญาติใส่ตรงห้องพิเศษจ่ายเกิ่งนะครับ
เจ้า
อืม
เป็นสวัสดิการที่องค์กรอื่นยังยังไม่ได้รองรับขนาดนี้แต่กระทรวงสาธารณสุขเป็นฮือ
เจ้า ป้อเปิ้ลเห็นความสำคัญไง
ครับ
ครับ
นะเจ้าความสำคัญที่เราทำงานให้กับประชาชนในเรื่องของการดูแลสุขภาพโดยกรมสนับสนุนบริการสุขภาพเปิ้ลเข้ามาดูเรื่องของอสมเนาะนะเจ้า
แม่นครับ ครับ
ครับ
อือฮึ
ถามกำนันนวมพ่อเจ้า
ความเห็นกำนันบ้างครับ
กำแรกอสมเขาเกิดนะคือถ้าจะคนเฒ่าแต่กำนันนงนี่ยังหนุ่มอยู่นะ
สำหรับ <laughs>
<laughs>
เจ้า
ครับแล้วก็มันก็มีหลายช่วงอายุเพราะว่าอย่างที่เขาว่านะเริ่มตั้งแต่ปีสองสิบ
ครับ
ก็เลยพยายามให้มันอ่า
เจ้า
balance ให้มันรวมๆกันเนาะ
เจ้า
เออเรื่องของค่าตอบแทน สองพัน เนี่ยครับจริงๆแล้วเดือนหนึ่งเนี่ยอสมเราต้องทำกิจกรรมที่จะต้องส่งรายงาน
ครับ
เจ้า
ห้ากิจกรรมหกถึงเจ็ดกิจกรรมถ้าสมมติเราเขาคิดว่าเจ็ดวันนี่เนาะสมมติว่าทำงานสักเจ็ดวันเนาะเอาสามร้อยคูณสามเจ็ดสามเอ็ดนั่นน่ะเนาะ
อืม
เฉลี่ยว่าเป็นค่าน้ำมันค่าอย่างค่าเข้าต่อวันสามร้อยแต่ความจริงแล้วมันแยกกันทั้งวันเลยแหละทั้งเดือนทั้งอย่างไรแหละแต่เรามองว่าขนาดถูกบังคับโดยรายงานที่ที่ต้องทำ
เจ้า
จะต้องเนี่ยรายงานส่งกูเตือนะครับอืม
จุดกันนี่นะ รายงานนี่ก็คือว่ามาจากกิจกรรมนะว่าเจ็ดกิจกรรมนี่ทำอย่างพ่องลูกน้ำยุงลายไปเยี่ยมคนป่วยไปเยี่ยมผู้สูงอายุกันอย่างเงี้ยหมายความว่าเจ็ดวันนี้ต้องเดินทางออกบ้านไปละ
ครับ อืม
เขาคิดว่าสามคูณเจ็ดกับสามเจ็ดสเอ็ดแล้วเนาะแล้วก็
เจ้า อืม
อ่ามันจะขึ้นเตี้ยวันนี้แต่สองปันแต่แฮมแฮมเป็นจะเป็นแฮมรายเดือนอยู่
นะ ครับ
เจ้า
มันค่าค่าครองชีพมันก็ให้จะพอๆกันมันเป็นเรื่องของน้ำใจมากกว่าผมว่า
เจ้า
ครับ
จะให้ว่าฟังดูสองพันโอ้ได้สบายเลยแต่ไม่ใช่กะหาเนาะ
เป็น เป็น
อืม
ต้องดูเรื่องอ่
เรื่องที่ช่วยให้มีขวัญและกำลังใจใน
อืม
า
การเนี้ยการนี้ก่อนอืม
อ่าอ่าอ่านะพ่อ
ต้องมาดูคนที่ปัญญาการแต่แต่
นะครับ แม่น
มัน
คนที่บัดญาการและบัดรู้บทบาทหน้าที่ก็จะบ่เข้าใจ
เนาะแค่น้ำมันรถก็จะได้แล้วเนาะมัน
ครับ
เจ้า
ขี่รถไปเนาะ
เจ้า
ขี่รถไปไปเที่ยวเดียวมันเหมือนจะว่าเจอเลยนะ
อืม
เจ้า
เจ้าบ้านไปเดียวอ่ะ
บางเตอร์ก็ไปอยู่แม่นครับอืม
มาอยู่ปิ๊กไปแหม เนาะ
ซ้ำเตือกก็พิษหัวแหม
อืมสาม
เออพี่น้องกัน
มา
สี่วัน
อืม
เจือแหมนะเจ้า
อืมกู้วันอืม
มาครบยังเนาะ
เจ้า
เออ
วันที่สามมีนาคม
ครับ
วันอาสาสมัครสาธารณสุขแห่งชาติเจ้า แต่ละปีนี้เปิ้นก็จะมีการประกาศรางวัลเนาะในสาขาต่างๆ ปีนี้มี สิบสอง สาขาเหมือนปีที่ผ่านมากับเจ้า เจ้า
จริงๆสิบสองสาขานี่ก็หาเพิ่มมาสองสาขาในเรื่องของเองก็ผู้สูงอายุ
ผู้สูงอายุอืม
เจ้า
กับยาเสพติด
ครับ
อ่าก๋วยเตี๋ยวนี่มันงานยาเสพติดนี่เป็นฝ่าย
อ๋อเจ้า
เป็นฝ่ายปกครองเนี่ย
ปกครอง อ่าต้องอาศัยว่าอสมเนี่ยเอาเอามาโอนมาเหมาะโอนมาให้อสมเพราะว่า
เจ้า โอนมาเฮ้อ เจ้า
เออ
ต้องดูแลในเรื่องของการบำบัดเนาะ
ครับ
เจ้า
เอาไปไปสายสืบดีๆเลยนะ
เจ้า
อืม
เพราะเป็นโหมันก่อนว่าบ้านหลังนี้มีกี่คนทำอย่างเงี้ยอืมครับประมาณนั้น
แม่นอืมเจ้า เจ้า
ก็เลยเพิ่มขึ้นมาเป็นสิบสองสาขาเพิ่มขึ้นมา
เจ้า
ครับ
เอาครับอยากจะให้อสมฝากถึงพี่น้องประชาชนในการดูแลสุขภาพหน่อยครับช่วงนี้มีทั้งเรื่องของอากาศร้อนทั้งฝุ่นควันมีพิษสุนัขบ้าตัวโอ้โหน่าขนาดเลยครับช่วงนี้
อาสาระผมปะเนาะ ในส่วนของอสมนะครับก็อยากให้ นะครับท่านได้ดูแลสุขภาพ
ครับ
เพราะเราเป็นเหตุเป็นตัวอย่างให้พี่น้องชาวบ้านเนาะก็ให้ดูแลสุขภาพเขาก่อนถึงแม้เราจะอายุล่วงเลยไปก็ตามเนาะก็ดูแลไปตามสภาพนั้นยิ่งประเด็นอสมก็เริ่มมีอายุเพิ่มขึ้นก็เป็นตัวอย่างในเรื่องของกลุ่มผู้สูงอายุได้ก็ฝากอสมแล้วก็ให้กำลังใจเนาะในการทำงานนะครับบางทีก็ รัฐเป็นพยายามจะดูแลอยู่แล้วเนาะในแล้วก็ให้ความเห็นใจแล้วก็ให้กำลังใจอสมก็อย่างได้ฟันฝ่าไปด้วยกันก่อนเนาะ
ครับ
มันพ้นวิกฤตต่างๆไปก่อนเนาะเดี๋ยวมันก็คงดีฮะโอ้กำเมืองก็ให้มันตึงได้บุญเนาะนะครับก็ให้กำลังใจตัวเองแล้วก็ฝากพี่น้องชาวบ้านให้กำลังใจอสมด้วยเนาะ
เจ้า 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 เจ้าแม่นเจ้าเอากำลังใจให้เจ้าบ้านเจ้าบ้านให้กำลังใจอสมตัว
ครับ
ครับ
เจนทางด้านประธานอสมอำเภอเมืองเจ้า
ครับ ที่จริงการประกวดอสมเนี่ยครับการประกวดอสมดีเด่นเนี่ยมันจะมีประกวดตั้งแต่ระดับตำบล
ครับ
อำเภอจังหวัดภาค จนถึงระดับประเทศระดับชาตินะครับอสมกว่าจะไปได้ระดับนั้นเนี่ยต้องเป็นอสมที่ทำงานจริงมีความรู้จริง
เจ้า อืม
เพราะบัจใจว่าที่จะเป็นอารัมโลให้คนใดคนหนึ่งได้
ครับ
อื
นะครับเพราะอสมต้อง
ม
ไปเข้าประกวดเข้าไปถึงกรุงเทพ แล้วเจ้าหน้าที่ทางกรุงเทพต้องมาดูในพื้นที่จริงในหมู่บ้านจริงว่าคุณทำจริงก่อไปสอบถามชาวบ้านเลยว่าอสมคนนี้ทำงานแต่ก่อมีผลงานแบบนี้จริงก่อ
อืม ครับ
มันมันเป็นเอ่อสิ่งที่ มีคุณค่า
ครับ
เจ้า
ทำแล้วนี่จริงอสมอย่างอย่างเจียงใหม่เฮาเนี่ย ที่ได้กันเนี่ยถ้าระดับชาติเนี่ย ถือว่าเป็นที่เชิดชูเกียรติของวงตระกูลนะครับเพราะว่าได้เครื่องราชอิสริยาภรณ์
โอ้ เจ้าเคยได้แล้วมันกับเจ้าของอสมตังเจียงใหม่เคยมีคนได้มันกับเจ้า
อืม
มีมีของป่าแดดครับ
เจ้า อ๋อของประเทศได้
ป้าน้อยป่าแดด
เจ้า
แล้วของที่เป็นเครือข่ายเขาก็คือสุชาติสันใจ
ครับ
เจ้า โอ้ต้อง
ที่ได้ตอนนี้นะครับ
ต้องขอแสดงความยินดีกับเปิ้ลตัวนะเจ้าเจ้า
นะครับเพราะถือว่าเป็นบัจจัยนี้เนาะกว่าจะได้มาคุณบักเก่งแต่บัจจัยได้
มันต้องยะการตัวเองเนาะอืม
เพราะแข่งกันทั้งประเทศนะครับ
เจ้าก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องอสมนะเจ้าที่จะช่วยกันดูแลเรื่องสุขภาพของคนไทย
ครับ
เพราะยูเนสโกเนี่ยเปิ้นถึงยกย่องเลยนะว่าระบบสาธารณสุขไทยเนี่ยแข็งแกร่งเพราะมีอสมนั่นเองนะเจ้าวันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านเนาะที่มาอุจจาระในรายการเจ้าหน้าที่ภาคเหนือนะเจ้ายินดีนักๆ
อืมเป็นพระเอกเลย นะครับ
สวัสดี
เจ้า
ครับ
ครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวจะยั้งกันสักคำหนึ่งนะเจ้าช่วงหน้าไปช่วงท้ายของรายการเจ้าหน้าที่ภาคเหนือนะเจ้า
อัปเดต อัปเดต กู้เรื่องราวเฮามีเรื่องเล่ากู้กู้เจ้า ข่าวข่าวตีไหนไผเยียอะหยังอู้ม่วนถูกใจตั๋วแน่นอน ภาคเหนือ